เดี๋ยว
เศรษฐกิจพอเพียง
ดูวังเวงเนาะ
แล้วซื้อบัตรตรงที่ไม่มีใครครบด้วยนะ
แล้ว
เขียน
แฟนคลับมึงชอบอยู่มืดๆนะ
พี่ เขียนว่ารักเท่งด้วยถามมันด้วยว่าเท่งรักมันไหม
เฮ้ยมึงยืนสลับที่กันนี่ทางนี้
สวัสดีครับน้องสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยว
หัวใจ
แหมมึงนัดสดิบดีนะมีไฟ follow ไปด้วยนะ ไอ้นี่เดี๋ยวยังมีอีกรอบเดี๋ยวมึงดูกู
บอกแล้วทำอะไรอย่าให้รู้อันนี้คือสดๆไม่บอกให้รู้ แกเป็นหนอนบ่อนไส้ฮะ
ไม่ใช่นะ
ส่งของที่ไรเกมทุกทีเอาปืนมา อย่างนี้มันต้องยิง
เก็บมันซะ
แกจะต้องตายต่อหน้าตรงนี้
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ ท่านจะฆ่าผมได้ลงคอเลยเหรอครับ
ทำไมอ่ะ
ทั้งที่เราสองคนน่ะหน้าตาเหมือนกันอย่างกับแฝดเนี่ยนะ
คนมันจะตายน่ะ มันต้องพูดอะไรเป็นความจริงทั้งหมด
ถูกฮะ
เอาเป็นว่าผมไม่ยิงดีกว่าเพราะผมกลัวว่าแฟนคลับของนัทกับแฟนคลับผมเนี่ยจะทะเลาะกัน ขอเสียงแฟนคลับผมหน่อยครับ ไปไหนแล้วเฮ้ย เฮ้ยแฟนคลับกูรอพอเล่าไปตบเลย
บอกว่ายังมีโชว์ต่อ
อะไรวะ มาแวบ
ๆในเมื่อเองไม่ทำมันแล้วก็ ฉันจะจัดการแกเองมานี่ดิ อานัท
เก็บซะ
นี่ก็อานัท นัททิว AF5 เหมือนกันละ
เฮ้ย แกไปซ้อมมันทำไมอ่ะ
ฉันไม่ฆ่ามันกระบุญแล้ว
ทำไมอ่ะ
เมื่อปีที่แล้วมันทำฉันเจ็บมาก
มันทำอะไรแกเจ็บวะ
มันตัดหัวของฉันไปใส่หัวของมัน ฉันละเดินอับอายขายขี้หน้าเขาอยู่ทุกวันนี้ เพราะหน้าของมัน
ซึ่งความจริงแล้ว หน้าแกเป็นหน้านี้
ถูกต้องอาฟู
แต่หน้ามันเป็นหน้านี้
ใช่แล้วอาฟู
อัปลักษณ์สิ้นดี หน้าอย่างนี้ไม่น่าเกิดเป็นคนหรอก
ไป
ไปไม่ได้ แล้วก็ทำร้ายเขาไม่ได้ด้วย
เพราะอะไร
เพราะอะไรอาทางถึงฆ่ามันไม่ได้
เพราะว่า ตอนนี้อานัทท้องอ่อนๆแล้ว
เฮ้ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เอาทาง พาไอ้คนนี้เข้าไปในห้องซะแล้วจัดการมันซะ
เจ็บไหมจ๊ะ
พาไปโรงพยาบาลมันถูกยิงอยู่
เจ็บไหมแถวนี้คงมีเนาะ
โรงพยาบาลอะไรอ่ะ
ปิกอินการแพทย์อะ ถ้าเกิดฉุกละหุกขึ้นมาสบายใจได้ที่นั่นมีเตียงผ่าตัด
ฉันเคยไปมาแล้วโรงพยาบาลนี้
เป็นไงบ้าง
เดี๋ยวก่อนอื่นขอบคุณก่อนสิ
มาขอบคุณก่อน
ขอบคุณนัทก่อน
โอเค
นัททิว AF5
ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เอาละ เรียบร้อยแล้ว
ฉันบอกแล้วไงว่า อาโบไม่ใช่สายของใครทั้งนั้นเป็นแฟนของฉันเอาละ ฉันจะให้อาโบเนี่ย ไปรอฉันที่ห้องก่อน อ่ะ ไปรอที่ห้อง
ห้องไหนอะ พี่มันมีตั้งหลายดอกมันดอกไหนอะ
จะเอากี่ดอกก็เอาไป
ดอกเดียวก็พอแล้ว
ถูกต้อง3 ดอกนี่ถึงกับฟ้าเหลืองเลยนะ อ่ะ ขอบคุณน้องโบมากวันนี้น้องโบ AF5 ฉันจะไปส่งเธอที่ในห้อง ใส่ชุดบางๆรอฉันใส่บิกินใส่จีสติงก็ได้ จีสติงเนี่ยอย่าเอาด้านหน้าไปใส่ด้านหลังอีกล่ะ มันถลอกปอกเปิกที่เกียจทายา อ่ะไปรอด้านในเลยนะ
หยุดก่อน ตัวจริงเข้ามาละ
เฮ้ย ในเรื่องนี้มีมอดไม้ไผ่ด้วยเหรอ
หนูเอง มานี่ ไม่ ต่างกันเยอะ ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ สวรรค์ส่งฉันมาเกิดนรกก็ตามมาติดติด ยังอีก ยังไม่ย่ออีก คิดว่าฉันเมื่อยไหม ขี้เหร่จริงๆฉันบอกเธอกี่ครั้งแล้วว่าบทเนี้ยเธอไม่สมควรเล่น
ทำไมเธอต้องว่าฉันอย่างนั้นด้วยล่ะ อัมพัชราภา
บอกตรงๆเลยนะจากใจฉันเลยเธอไม่น่าเกิดเลยอ่ะ
พอได้แล้วนะ แพนเค้ก
ตุ๊กกี้
เอียง
ส่งมาทางนี้มั่งเหมือนหมาเน่าสามตัวนั่งอยู่เลยเนี่ย
แหมตอนพี่ออกก่อนพี่ก็เล่นซะยาวเลย เล่นซะหนูขนตาจะร่วงแล้วเนี่ย ดูไปดูมาเธอเหมือนปลวกเนาะ
นี่ เธอเลิกว่าฉันได้แล้วนะ พิงกี้
อิงกี้ ฉันต้องขอขอบใจเธอมากนะที่เธอเอาดาราสามคนมาเปรียบเทียบกับฉัน ถามว่าฉันคัดค้านไหม อย่าได้แคร์สื่อใดๆ
ไม่เป็นไรหรอกจ้า แววจงมก
น้องโบ ตอนซ้อมนะไม่มีพี่แววนะ เอาสามคนนี้พอเนาะ เนาะ
ไม่เป็นไรค่ะหนูแถมให้
เอา ก่อนที่พี่จะไล่น้องโบเข้าไป ถามจากใจเลยนะถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งน้องโบนอนอยู่เนี่ย
ค่ะ
ตื่นขึ้นมาแล้วหน้าเหมือนพี่น้องโบทำไง
งั้น หนูขอไม่ตื่นดีกว่าค่ะพี่
เข้าไป เข้าไปเลยรีบเข้าไป ขอบคุณโบเอฟค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> พี่หม่ำ ต่อเลยพี่ ต่ออันเมื่อกี้ที่น้องเขาขโมยซีนหนูมาต่อเลย
อาหัก
ดอกไหนดีคะ
ดอกนี้ ไปรอที่ห้องไป
แต่นี่มันมีตั้ง20กว่าดอกนะคะ
แล้วแต่มึง ไปรอที่ห้อง
กี่ดอกคะ
แล้วแต่
เรามาคุยกันเรื่องไอ้ฮาวดีกว่า ฉันก็สงสัยเหมือนกันว่าคนอย่างไอ้ฮาวเนี่ยไอ้นี่จะไปหนอนบ่อนไส้
ตอนนี้มันอยู่ไหน
ถ้านายอยากรู้ ชีวิตของไอ้ฮาวแล้วก็ผมเนี่ยรู้จักมันดีผมอยากให้นายได้รู้จักชีวิต ความเป็นมาของไอ้ อะไรอาฮาว
อาฮาว
และขอให้ทุกท่านดู นี่คือชีวิตของ อาฮาว ผมจะพานาย ไปดูที่บ้านของมัน วันๆชีวิตของอาฮาว มันจะนอนอยู่กับเมียมันอย่างเดียวเลย
โอ้ยอะไรเนี่ยเธอ โอ้ย วุ่นวายจริงเลย
ขอบคุณเขายังอ่ะ
ขอบคุณอะไรนี่ตดปะเนี่ย ปากก็เหม็น
ขอบคุณที่เขาใช้โทรศัพท์ทูมูฟไงตัวเองถึงได้จานแดงมาดูฟรีๆไง
ไปนอนไกลไปร้อนไป
แอร์เย็นขนาดนี้ พ่อ กดอะไรจริงจังอะน่ะ
มันนอนไปโอ้ยตายแล้วดึกเลยเพราะอะไรนักหนาเนี่ย
ทำไมไม่หันมากดทางนี้บ้าง
ของมันน่ากดหรือเปล่าล่ะ ฮะ
ตรงไหนอะตรงไหนอะตรงไหนมันไม่สวยอะ
ทุกตรงแหละไม่สวยทุกตรงไหนก็ไม่สวย หัดดูเมียชาวบ้านเขาบ้างดิ
ทำไมอะ
ดูนี่เขาสวยกันน่ะ
สวยตรงไหน
เอ้า ไม่สวยก็ไปเติมไปแต่งสิ หน้าเหี่ยวๆก็ไปดึงหน้าใหม่ นมเล็กก็ไปทำให้มันอวบอึมให้มันใหญ่โตหน่อยเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาน่ะ มันจะได้ดูเล้าใจ
ทำที่ไหนอะ